ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องสงวนผู้พิทักษ์นะครับ วันนี้ เช้าวันที่ สามสิบกันยายนสองห้าหกห้าครับพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่หนึ่งตุลา เป็นวันเปิด ให้ขึ้นมา พักแรมอยู่บนยอดภูกระดึงแล้วครับนี่ครับ เจ้าที่ได้เตรียมเต็นท์ กางเต็นท์ ไว้เรียบร้อยแล้วปีนี้ เต็นท์ใหม่ครับ แต่บรรยากาศ วันที่ฝนตก ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ เราเดินดูบรรยากาศรอบๆแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้เวลาหกโมงนะครับ อืม จะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง ฝนตกขึ้นมามันจะนอนได้ไหมอ่ะ แต่เต็นท์นี่นอนได้ครับเต็นท์ใหม่ครับนี่ สบายมากเลย เนี่ย แต่น้ำ ก็ดูน้ำ หน้าเต็นท์ <laughs> สุดยอด นี่ครับ เดินไปที่ทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์ ที่จะขึ้นที่จะขึ้นมาค้างแรมบนภูกระดึงนะครับ การเตรียมตัวให้ เตรียมตัวยังไงให้พร้อมนะครับ อย่างแรกใจ ต้องมาก่อนนะฮะ และร่างกายต้องเตรียมร่างกายพอสมควรนะฮะ สัมภาระไม่จำเป็นต้องเอามามาก เอามาเท่าที่จำเป็น ท่านที่มีโรคประจำตัวก็อย่าลืมยา รักษาโรคประจำตัวของท่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าขึ้นมา สัมภาระของเราอาจจะช้ากว่าเราอย่างเงี้ย หรือว่าท่าน เอามาแล้วต้องติดตัวด้วยนะครับเพราะว่าสัมภาระบางวันอาจจะถึงช้านะครับ อันนี้ก็บรรยากาศฝนตกลิน พายุนะครับพายุเข้านะครับ แต่การเตรียมความพร้อมของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ ครับบรรยากาศวันนี้ ก็มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตสถานการณ์ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยนะครับวันที่เปิด ท่องเที่ยววันแรกครับ ครับสวัสดีครับ